สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้พาใบเตยไดอารี่ครับ มา ลงน้ำเนาะมาลงน้ำนู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่นก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้มีช้างหลาย ๆ เชือกครับ มาลงน้ำด้วยกันพร้อม ๆ กันนะครับ ช่วงเย็น ๆ นะครับ มีหลายเชือกเลย ตอนนี้เล่นน้ำเพราะว่าใบเตยก็ให้ไปกินหญ้ารอนะครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนาะ และด้านหน้าก็มีอีกหนึ่งเชือกครับ มีอีกหนึ่งเชือกครับ ทางคุณยายสมจิต Channel เนาะทางคุณยายสมจิต Channel ก็เรียกว่ามาเล่นน้ำรออยู่ แล้วก็มีสองเชือกครับที่กำลังเล่นน้ำอยู่ครับ เรียกว่าลงน้ำพร้อม ๆ กันไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ เรียกว่าตาม วิถีของช้างครับ วิถีของช้าง นี่พัง ครับ นี่พังคุณยายสมจิตครับพังคุณยายสมจิตเห็นหน้าไหมเนาะ พังคุณยายสมจิตครับพังคุณยายสมจิตเนาะ ก็รอลงน้ำเล่นน้ำเหมือนกันครับ เราอาบน้ำในช่วงเย็นๆนี้แหละครับ เราอาบน้ำในช่วงเย็นๆเนาะ แล้วก็มีอีกหลายเชือกครับ หลายเชือก
หลายเชือกอยู่
<laughs> มีสองเชือกกำลังเล่นน้ำอยู่เลยเนาะสองเชือกเนาะ เดี๋ยวพังคุณยายสมจิตพังคุณยายสมจิต ใบเตยอยู่ไหนไม่รู้อยู่ด้านหลังเลยครับ อยู่ด้านหลังสงสัยต้องลงหลังคนอื่นเขาแล้วแหละ ว่า รอลงน้ำนิดนึง ทางคุณยายสมจิตเดินอยู่เลย แต่มีสองเชือกครับสองเชือกที่กำลังเล่นน้ำอยู่ เชือกเดี๋ยวผมเดินลงไปให้ดูได้ครับเดิน ตอนนี้มาถึงท่าน้ำแล้วล่ะ นู่นตุ้มตามตุ้มตามอยู่นั่นแหละครับ ตุ้มตามตุ้มตามเลย กำลังเล่นน้ำกันอยู่เลย เพราะว่าช่วงเย็นๆนะครับ ก็มีช้างหลายเชือกครับ มาลงเล่นน้ำที่ท่าน้ำนี่แหละครับ มาเล่นน้ำที่ท่าน้ำกันนี่ เดี๋ยวมาอาบน้ำครับ แต่วันนี้อากาศจะ อบก็เรียกว่าหนาวนิดนึงครับ หนาวมา 2-3 วันแล้วครับ เพราะว่าลมแรงเนาะ ลมแรงด้วย อุ้ย ผมเกือบสะดุดเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ เกือบสะดุดเหมือนกัน อ๋อสองเชือกนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ ดูแล้ว คงจะเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว ไม่แน่ใจว่าเชือกไหนเนาะ เล่นน้ำตูมตามกันใหญ่เลยครับตอนนี้ มีสองเชือกนะ นี่เล
ก็อยากจะลงน้ำโวยวายกันเล่นน้ำแบบ
ย โอ้ย
เข้าเลย
นี่แหละครับเนี่ยสองเชือกเนาะ เรียกว่าหลายๆเชือกครับที่มาก็เล่นนะ ตรงไหนเนาะเนี่ย <laughs> เอาให้ไปก่อนให้ไปก่อน
บอกเลย เล่นน้ำในน้ำเลย
เนี่ยสองเชือกครับสองเชือก
อ๋อเป็นไก่กลุ่ม
เล่นน้ำกัน
โอ้ช่องอะไรเองครับสวัสดีครับ
ครับช่องใบเตยไดอารี่ครับ
ช่องอะไรครับ ฮะ
ใบเตยไดอารี่
โอ้ใบเตยเดรี่นะครับวันนี้มา พบกันพอดีเลยมาอาบน้ำตอนเย็นครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ครับบรรยากาศเนาะช่วงยามเย็นครับ
ดีใจมากเลยมาพบสองสาวอะไรนะ
นี่นะครับ
สาวใบเตยบอก
สาวใบเตยครับสาวใบเตยกับสาวสมจิตเนาะอยู่นู่นเลยครับรอคิวเล่นน้ำกัน อันนี้สองเชือกเล่นน้ำเสร็จแล้วครับสองเชือกเล่นน้ำเสร็จเนาะ รออีกหนึ่งเชือกครับ เดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวผมรออีกหนึ่งเชือกสองเชือกแล้วครับสองเชือกเนาะคุณยายสมจิตแล้วก็ใบเตยเนาะมาที่ท่าน้ำนี่แหละครับมาท่าที่ท่าน้ำกัน นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศเนาะเขาเรียกว่าบรรยากาศ ท่าน้ำครับท่าน้ำนั่นก็คุณยายสมจิตนะครับคุณยายสมจิตรอเล่นน้ำอยู่ ฝั่งด้านหลังก็คือฝั่งสุรินทร์ครับฝั่งชุมพลบุรีเนาะฝั่งสุรินทร์ครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็คือฝั่งบุรีรัมย์ฝั่งสตึกครับ บรรยากาศท่าน้ำ โอเค จี๊ดนี่ครับคุณยายสมจิตมาแล้วคุณยายสมจิตเนาะ คุณยายสมจิตมาแล้วครับ รอนิดนึงครับรอนิดนึงนะเดี๋ยวผม กลับกล้องเลยเนาะเดี๋ยวไปเจอกันครับว่าทางคุณยายสมจิตแล้วก็ ใบเตยไดอารี่จะเล่นน้ำกันสนุกไหมหรือว่าจะลงเล่นน้ำหรือเปล่าครับเพราะว่าวันนี้อากาศหนาวมากเลย เดี๋ยวครับคุณยายสมจิต คุณยายสมจิตกำลังมาลงมาเล่นน้ำครับทางคุณยายสมจิตครับคุณยายจิตไปแล้วว่าวิถีช้างวิถีควานเนาะวิถีช้างวิถีควาน กับช่วงเย็นๆเนาะช่วงเย็นๆก็จะพา น้องช้างหลายๆเชือกครับน้องช้างหลายๆเชือกมา อาบน้ำเล่นน้ำกันเนาะอาบน้ำเล่นน้ำกันครับ ยายสมจิตนี้ก็มาจากพัทยาครับมาจากพัทยา มาจากพัทยานี่แหละ
สาว
อันนั้นฝั่งนู้นสาวใบเตยฝั่งนู้น
เตยรอนู่นเลยครับนู่นในไกลๆว่าลงพร้อมกันไม่ได้ครับ หัวช้างไม่เคยอยู่ด้วยกันครับจะลงพร้อมกันไม่ได้ คุณยายจะอาบน้ำไหมวันนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
<laughs> นี่คุณยายสมจิตครับคุณยายสมจิต
นี่ยัง
ตัวใหญ่
หนาวแล้วนี่
ตัวใหญ่ไม่เบาเลย
ควานจะหนาวแล้วควานเนี่ย
คุณยาย
ควานหนาวแล้วควาน
หนาวมาก
อันนี้ครับเป็นวิถีคนวิถีช้างครับ
วันไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้วขวานเนี่ย
วิถีคนช้างก็เลี้ยงช้างก็ประมาณนี้ครับ ก็เย็นๆก็จะมาเนาะ
ทุกวัน อาบเรียแฟนไม่ให้นอนด้วย
จะมาเอาช้างมาลงน้ำกันเอาช้างมาลงกัน
หนาวยิ่งเขาโอ้ยไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เลย
แต่ว่าวันนี้อากาศหนาวนิดนึงก็เลยแบบ
โอ้สาว
ไม่รู้ว่าช้างหลายๆเชือกก็เล่นน้ำหรือเปล่า
ป่านนี้ไม่หนาวครับนี่เป็นเป๊ปซี่ฮะ โอ้เริ่มนิ่มลงน้ำนิ่มจังเลย ไม่หนาว
กินน้ำก่อน
ดูอย่างใกล้ชิด นี่เลย
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ก็เดี๋ยววิถีคน วิถีช้างครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนหรือช้างจะหนาวสั่นกว่ากันช้างจะอาบน้ำไหม
สงสัยช้างเลยคนแล้วจะหนาวกว่า ฮะ
<laughs> อ้าวไปไป
เอาลงน้ำดูอาบน้ำก่อน
ไปสิ
กินน้ำยังไม่เย็นเลย
ดูดิเขย่ายังไม่ขยับเลยเพราะว่าอากาศหนาวมาก
เป๊ปซี่อ้วนก็ยังอ้วนกว่าเป๊ปซี่อีก หวานตัวเล็กทำไมเลี้ยงช้างได้อ้วนแท้เนาะ
<laughs>
คุณแม่เนาะหวานตัวเล็กเลี้ยงช้างอ้วนจังเลย
ไม่ได้เลี้ยงหรอกลูกสาวของคนเลี้ยง แม่เลี้ยงด้วยแม่เลี้ยงเยอะกว่า
แม่เลี้ยงเยอะ เพราะแม่มีแต่ของวิตามินเนาะ
นี่ครับ
หวานมีแต่ไม่ค่อยมีวิตามินหรอกแต่คุณแม่ช่วยเลี้ยงมีแต่วิตามินเลย
คุณยายสมจิต
กล้วย เอ้ยอ้อยหวานๆหน่อยเลย
ไปเตะกลางเด้อผู้ ไปมุดไว้เด้อ
ดูลงแบบนิ่มนวลเลยครับหนัง
<laughs> ไม่ใช่นิ่มนวลหรอครับตอนนี้ช้างหนาวไม่อยากลงน้ำ
<laughs> ทุกเชือกเลยอาการอย่างนี้แหละ
<laughs> ช้างหนาวครับตอนนี้ช้างหนาว
โอ้โหนิ่มแล้วนิ่มมากเลย หางก็กลัวเปียกหางนะครับสงสัยกลัวเปียกหางยางยกขี้
นอนลง
หนาวหนาวหนาว
เลย <laughs> เปียกแล้วหางเปียกแล้ว
เนี่ยลงนอนลง
เอามุดหัวหน่อยกลัวเปียกหัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลงนะนอนหลังก่อน นอนลงนะ
โอ้ยควานก็หนาวเนาะเนี่ยบ่กล้าลงน้ำเด้นี่
เดี๋ยวลง
ควานยังไงนี่
เดี๋ยว
เอ้ยเนาะ
โอ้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 ดูฮะ
อ่อนซ่อนควานนี่
ถ้าไม่หนาวไม่
ลงน้ำหน่อยก็ได้
มุดลงดินแล้วไม่หนาว
เออ
แล้วก็สัมผัสบรรยากาศเนาะวิถีช้างวิถีคนเลี้ยงช้างครับเอามาก็เย็นๆก็ จะมาพาช้างมาอาบน้ำกันพาช้างมาอาบน้ำกัน
แอบหัวลงหัว แอบลงตามหัวลง ตามหัว
โอ้
ดำเลยครับดำแต่ว่าเอาควานก็ไม่อยากลงน้ำ
แอบ
ลงสักหน่อยก็ได้นะ
โอ้โห
เออ เอาแค่นี้ก็ได้
จะให้ควานได้อาบน้ำได้ไหมนะครับ
นี่ครับดู
สาวนี้สาวก็มาทีหลังสาวอะไรเอ่ยนี่
ใบเตยไดอารี่
ใบเตยเดรี่มาแล้วนะครับสาวสวยเอ้าทำไมไปฝั่งนู้นล่ะ
รอนิดนึง
ตามหัวลงแกหัว
<laughs> ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจเพราะว่า
หัวลงนะหัว
ไม่กล้าลงด้วยกันหรอก
ช้างหลายๆเชือกก็จะลงน้ำด้วยกันไม่ได้เนาะ งั้น
ตักเป่า
นี่นะครับเรียกว่า
เป่าบนสูงหน่อยโชว์
ตักเป่าดูตักเป่าดู
คุณยายสมจิตเนาะโอ้ ยายสมจิตโชว์ off show off
ตัก เป่า
เป่าบนสูง
โอ้ยงานเข้าแล้วครับงานเข้า
พอ ตักเป่า เป่าแล้วเป่า
<laughs> งานเข้าควานแล้วโอ้ย
โอ้โหสั่ง
เปียกแล้วครับไปหนาวก็ไม่หนาวก็ไม่รู้
ตักเป่าดูเป่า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 เ
เป่า
โอ้ย
ป่า เล่นอย่างเดียวเลย
อันนี้เรียกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยจั๊บนะครับ แม่
<laughs> หนาวแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูใบเตยไดอารี่ต่อครับ
ก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยจั๊บสั่งเป่าน้ำได้ นะ
เข้ามาดูใบเตย จะเล่นน้ำไหมเนาะวันนี้เพราะว่าใบเตยอากาศหนาวนิดนึงครับอากาศหนาวหน่อยหลังจากดูพังคุณยายสมจิตแล้วก็เพื่อนช้างด้วยกันอีก2เชือกเนาะมาเล่นน้ำมาอาบน้ำกันครับตอนนี้มาถึงตาใบเตยบ้าง ใบเตยเราจะเป็นฟรีสไตล์นิดนึงครับออกแนวแบบอิสระนิดนึง จะเล่นก็เล่นนะไม่เล่นก็คือเดินกลับเลยครับใบเตยนะประมาณนั้นแหละ ควานคงไม่ลงไปด้วยแล้วครับควานไม่ลงไปด้วยแน่นอนเลย ควานคงไม่ลงน้ำไปด้วยแน่นอนครับ จะลงไหมครับควาน
เรื่องเจ้าหน้าที่
อ๋อควานบอกไม่ลงครับ <laughs> ควานไม่ลงน้ำบอกเงี้ยไม่ลงน้ำ
ควานทำไมไม่ลงจะได้ลงน้ำควาน80แล้วยังลงน้ำได้เลย
<laughs> ควานไม่ลงน้ำครับใบเตยก็มาแล้วอิสระนิดหนึ่ง
ยังลงน้ำได้เลย ควานลงไปเลย
เด้ง
แต่ว่าไม่อยากเล่นก็คือเดินกลับเลยครับใบเตยไม่อยากเล่นก็คือกลับ
เด้งมันก็ที่
แต่ว่าอากาศ
เนี่ยว่า
หนาวนิดนึงอากาศหนาวหน่อยเนอะ
ควานบุเค
พวกแกเปียเดือนสิงหานะ งานแค่วะ
รำเฮ้ย
คือเลยฟังดู
กินเคยดอกเลิกละสิ
อ๋อใบเตยกินน้ำขึ้นหนึ่งครับนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาไปจับใบเตยลงน้ำหน่อย <laughs> ใบเตยจะอาบไหม ถ้าอาบคือเล่นแรงครับ
ลองทำใจดูสิไม่อาบ
ใบเตยครั้งแล้ว
ไม่อาบถ้าควานไม่บังคับไม่อาบแน่
ลงลงไป
เขาก็รู้ว่าเขาหนาว
<laughs> หนาวครับนี่หนาว ควานลงไปด้วยก็โอเคแต่นี่ควานไม่ลงดูแล้ว
ควาน
ควานก็ไม่ลงช้างก็ไม่ลง
กลัวน้ำ
ลงไปเลย
ไอเด็กเลยเด็กเลย
ควานกลัวน้ำครับ
อะไร
ลงไป
<laughs> ควานไม่ลงไม่ได้เมื่อกี้ควานว่าไม่เปียกน้ำ
ไปแล้ว เอ้ยอาบน้ำหน่อยเด้อไม่ได้อาบน้ำหลายวันเลยนะนี่ ไม่อาบน้ำบ่
เนี่ยลงไปลงไป
นี่ตั้งชื่อคลิปอะไรดีป่ะ
ลงไป
<laughs> ตั้งชื่อคลิป
วัน
ช้างอาบน้ำให้คน <laughs> ช้างอาบน้ำให้ควานครับ
เนาะ ไป รอนี่นะครับไปเตยอาบเดี๋ยวอาบก็อาบเองครับเพราะว่า แนวอิสระนิดนึงเอาสาดน้ำให้ใบเตยหน่อยก็ได้เดี๋ยวเตยอาบน้ำหน่อย <laughs> อาบไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว แต่ว่าอากาศหนาวก็ไม่ค่อยจะอาบเท่าไหร่หรอกครับ ว่าแนวที่เรียกแนว อินดี้นิดนึงครับใบเตยอินดี้นิดนึงอยากอาบคืออาบไม่อาบก็กลับเลย
เด็ก
เห็นมาแล้ว เอาแล้ว ไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
อ่ะมุดเข้าไปแล้วเลิกต้อง
นี่ก็ได้มุติเฮ้ย
มันหนาวไงก็ช้างหนาว
เฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย
ช้างหนาวไง
เฮ้ย
เอาลงละเอาดีใจดีใจนอนลงละ
เฮ้ย ลงเฮ้ย เอานี่พอนี่ได้แต่เอาที่เฮ้ย
ไอเล่นน้อยเลย
เอาควานมาซื้อกล้องให้ลูกชายลงพาลงด้วย
โอ้ยอย่าเด้อไม่ลงหรอกครับเนี่ย <laughs> นอนลงแล้วเดี๋ยวก็นอนเองแหละตอนนี้ยืนแช่น้ำแล้วก็นอนเองครับ นอนไหม
ลงแล้วสา
เดี๋ยวลงละ งานเข้าเลยครับเนี่ยจะเป่าอ่ะ อ้าว ยังไงเตยไม่อาบน้ำเลยครับไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันเลยนะ นอนแล้ว นั่นแหละ เอาแล้วครับเตยนอนแล้วก็นอนนะครับตอนนี้
นอน
ได้เล่นนอนอีกแบบหนึ่งนะครับนอนแล้วนี่ก็เอาแล้ว เอาแล้วครับถ้าเตยเล่นก็ คืออีกแบบหนึ่งครับ เตยเล่นก็คืออย่างนี้เลยครับอย่างนี้เล่นอย่างนี้เลย ก็จะสนุกหน่อย
แล้วได้แล้ว เอาไปนั่งขึ้นมากอาบแล้วไม่อยากขึ้น
ไอ้อย่างนี้ก็คือไม่ต้องขึ้นแล้วครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องขึ้นกันแล้วเตยสนุกแล้วนะครับสนุกแล้ว อันนี้สนุกแล้วล่ะ
อันนี้ครั้งแรกกี่ดิ
แล้วเตยจะเล่นแรงนิดนึง
รอแล้ว
ปกติเตยก็จะแนวอิสระนิดนึงครับอิสระนิดนึงควันก็ไม่ได้หรอกถ้าเตยเล่นก็เล่นนะไม่เล่นก็คือกลับบ้านเลย คือไม่เล่นก็ไม่ต้องบังคับอะไรหรอกกลับบ้านเลยครับ แต่ถ้าเล่นอย่างนี้ก็คือนานเลยนะ ก็เรียกว่านานเลยนะครับ นานเลย สนุกนิดนึงครับสนุกนิดนึง แต่ถ้าเราเคยพอก็คือวิ่งไปเลยครับไป
น้อง น้องน้องนะ
แล้ว จะถ่ายที่เห็นแล้ว เล็กไม้นอนไม้เลย ตาสวยแล้ว
เดาเริ่มไม่พอเริ่ม
อันนี้อากาศเย็นนิดนึงครับแต่ก็นี่เนาะ ไป
โอ้ มีน้ำด้วยเป็นด้วยโอ้โหอย่างนี้มีลูกสวยได้เลย มีน้ำเป็นนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหอ้าว
อย่างนี้นะครับเตยก็อย่างนี้แหละ เตยก็จะเล่นแรงนิดนึงครับ เล่นแรงหน่อย
แรงจังเลย
เรียกว่าใกล้ชิด
นอโอนอ
สนิท เข้าถึงวิถีของควานช้างแล้วก็ช้างครับควานช้างก็ช้างเนาะ จะเล่นไปเล่นด้วยเล่นด้วยไปเถอะครับ
ไอ้ ไอ้ที่สาย
ครับ
ไป
ครับ
อ่ะยังมีเราโตแล้ว
ครับ
ไป
ครับครับ
ถอยถอย
ขึ้นแล้ว
ครับ ตายเลย
ไอ้นี่ถ้าเล่นเรียกว่า
อ้าว
ครับ
ไปลิงด้วยลิงด้วยไปเถอะ
เล่นดินแล้วเล่นดินแล้วโอ้ได้ติ๊กต็อกแล้ว
แล้วก็มาเคยยังตะมือ
เล่นแรง
แล้วก็มาเค
โอ้ยหักมันคุกแล้ว
มาชนะมั้ย
เรื่องเล่นนะเล่นแรงอยู่แล้วครับเตย
ฮะ
ไปได้ละ เออ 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 เรียกว่าอย่างนี้แหละครับ
นี่ก็จะอยู่คอยเจ้า
วิถีช้างเนาะวิถีช้าง ช้างใบเตย เตยจ๋า จ๋า ครับแรงนิดหนึ่งครับแรงนิดหนึ่ง แล้ววิถีใบเตย
ไม่เจ้ามา พอแล้วมา
ไปเอาแล้วก็
ฮะ
ไปไปไป ไป เอาตอนนี้ก็ใบเตยก็อาบน้ำเสร็จแล้วเนาะอาบน้ำเสร็จแล้วครับ อาบน้ำเสร็จแล้ว
ยังได้อันนี้ไทย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านเลยเนาะ ก็ ฝากติดตามติชมกันด้วยครับกดไลค์แล้วก็ กดแชร์ให้กันด้วยครับกราบขอบพระคุณมากครับเตยเอ้ยไปกลับบ้านไป